ชีวิตติดขัดการเงินไม่คล่องตัวสุขภาพไม่ดี อาจจะเป็นเพราะคุณลืมทำสิ่งนี้ ลืมไปแก้บนครับ วันนี้ผมพาทุกคนนะครับมาทำพิธีขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราลืมไปแก้บนครับ ให้นำพระประธานประจำบ้านมาตั้งหน้าบ้านนะครับ หลังจากนั้นจุดธูปและเทียนครับ เทียนหนึ่งคู่ธูป16 ดอก ถวายของเหล่านี้นะครับ น้ำเปล่า 5 ขวดครับ น้ำแดงและน้ำเขียวครับ พวงมาลัยดาวเรือง 1 หรือ 3 พวง อันนี้พิเศษเป็นความเชื่อของผมก็คือจะถวายดอกบัวด้วยนะครับ 1 คู่ครับ อันนี้ขาดไม่ได้เลยครับ หมากพลูบุหรี่อย่างละ 5 ครับ ต่อด้วยผลไม้ 5 อย่าง แต่จะต้องมีกล้วย สับปะรด แล้วก็มะพร้าวอยู่ในนั้นนะครับ อีก 2 อย่างที่เพิ่มมาคืออ้อยแล้วก็ส้มครับ เมื่อคุณเตรียมของครบแล้วนะครับ ให้เอาโต๊ะมาตั้งที่หน้าบ้าน ไม่ต้องสนใจว่าหันไปทิศไหน ทำพิธีนี้ตอนเช้าก่อน 10 โมงเท่านั้น วันไหนก็ได้ จุดธูป16 ดอกแล้วท่องคาถาใต้คอมเมนต์เดี๋ยวผมลงเอาไว้ให้นะครับ